สวัสดีนะครับ วันนี้ โยแฟมิลี่นะครับก็จะมา เตียง เราใช้มานานนะครับเป็น10กว่าปีแล้วนะครับ มันพัง เราก็ต้องซ่อมนะครับตอนนี้มันเป็นไม้อัดนะครับคือเราใช้มานานเป็น10ปีแล้วเนี่ย ไม้อัด เราตอนนี้เราจะซ่อมเบื้องต้น เราก็ ไม่ต้องกลัวครับเราก็ต้องซ่อมได้เราก็ไปหาซื้อ ไม้อัดนะครับนี่นะครับอันนี้ซื้อมาจากไทยวัสดุนะครับ300กว่าบาท มันมี9มิล10มิล15มิลนะเราก็ซื้อ แบบ ปานกลางก็คือ10มิลแต่ว่าเอาให้เขาเคลือบกันน้ำได้มันจะได้อยู่นานๆเป็น10ปีนะครับอุปกรณ์เราก็ซื้อไม้อัดมาละ แล้วก็วัดความกว้างให้มันเท่ากับ เตียงของเรานะครับอุปกรณ์ก็มีนี่ครับที่ตัด ลูกหนูนะครับแล้วก็ น็อตยิงเหล็กนะครับ เราซื้อมา ถุงหนึ่ง100กว่าบาท ส่วน ไม้อัดนะครับเราซื้อ อันนี้นะครับซื้อมา314 บาท เดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อนะครับว่าเราจะทำยังไงต่อนะครับ อันดับแรกก็คือเราก็ต้อง เอาแกะโครงออกก่อนโครงเก่าที่เป็นไม้อัดนะครับเอาโครงเก่าออกก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาไม้อัดใหม่ที่เราซื้อมานะครับใส่เข้าไปวัดนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ เจาะน็อตนะครับใช้น็อตเจาะรู